ท่านใดที่ฝันว่าเห็นรวงข้าวสีเหลือง ชอุ่มกลางนา หรือได้จับรวงข้าว ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้บุตร หรือได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำ ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะมีโชคลาภในระยะเวลานี้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหกศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง หกเก้าสอง ท่านใดที่ฝันเห็นดาวร่วงจากท้องฟ้า ตามตำราทำนายทายทักว่า ชายหญิงที่เป็นโสดจะได้พบกับเนื้อคู่ ผู้ที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะได้บุตร หรือได้โชคลาภ หรือได้ลาภจากผู้ใหญ่ ถ้าท่านฝันว่าสิ่งของร่วงหล่นจากที่สูง หรือร่วงลงมาถูกตัวท่าน ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองเก้า สามเก้า สองเก้าแปด สี่เก้าสาม สี่เก้าแปด ท่านใดที่ฝันเห็นรองเท้า หรือได้สวมรองเท้า ตามตำราทำนายทายทักว่า ชายโสดจะได้เนื้อคู่ที่สูงอายุ ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้ว ท่านจะได้บุตร หญิงจะได้รับโชคจากเพศตรงข้าม เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าห้า ห้าหก หกเจ็ด ห้าห้าหก ห้าหกเจ็ด หกสามหก ท่านใดที่ฝันว่าตนเองร้องไห้ หรือร้องห่มร้องไห้อยู่ในปัจจุบัน ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับของที่หายคืน หรือจะได้รับลาภจากผู้ใหญ่ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองหก สามเจ็ด สามศูนย์เจ็ด สามหกหก สามหกเก้า ท่านใดที่ฝันเห็นรังดุม หรือกำลังเย็บรังดุม ตามตำราทำนายทายทักว่า ถ้าเป็นผู้หญิงจะได้คู่ครอง ถ้ามีครอบครัวแล้ว ถ้าฝันว่าเย็บรังดุมตนเอง โดยไม่ได้ถอดเสื้อ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีปากเสียงกันในครอบครัว หรือได้ลูกที่เลี้ยงยาก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นรังนกบนคบไม้ หรือบนต้นไม้มีทั้งลูกนกและไข่นก ถ้าท่านได้จับต้องตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคลาภเป็นข้าวของ หรือท่านจะมีชื่อเสียง ถ้าฝันเห็นรังนกตกจากต้นไม้ หรือตกจากกิ่งไม้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีหรือข่าวร้ายจากญาติมิตรทางไกล เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าหก แปดสี่ สี่แปดหก สี่แปดสี่ สี่แปดห้า ท่านใดที่ฝันเห็นรัศมีหรือประกายแสงบนท้องฟ้า หรือรัศมีจากองค์พระพุทธรูป ตามตำราทำนายทายทักว่า จะเป็นนิมิตมงคลที่ดีแก่ตัวท่านเอง จะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็สมปรารถนา ทั้งจะได้รับโชคลาภตามมาภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ด สองเก้าแปด แปดแปดเก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้ตีระฆัง กังวาน หรือได้จับต้องระฆัง ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้ชื่อเสียง หรือมีชื่อเสียง และหน้าที่การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หกสี่ หกเก้า หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกเก้า สี่สี่เก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้เห็นหรือได้ยินเสียงระเบิด แต่ไม่เป็นประกายไฟลุก หรือได้รับบาดเจ็บจากระเบิด ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และจะได้ขอและจะได้ทุกขลาภในขณะเดียวกัน แต่ลาภของท่านจะมากกว่าความทุกข์ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์เก้า แปดหนึ่งเก้า แปดแปดเก้า หนึ่งเก้าหก ท่านใดที่ฝันเห็นโคมไฟห้อยเป็นระย้า มีแสงสว่างสดใส ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะมีโชคลาภ หรือได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่ หรือมีผู้นำข่าวดีมาบอกแก่ท่าน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าสี่ ท่านใดที่ฝันว่าได้ขุดตอถอนรากไม้ หรือขุดตอไม้ หรือขุดรากไม้ขึ้นจากหลุมดิน ตามตำราทำนายทายทักว่าการที่ท่านคิดไว้หรือทำไว้จะเป็นผลสำเร็จ การงานในหน้าที่จะได้รับการเลื่อนขั้นและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด ท่านใดที่ฝันว่าได้เห็นราชสีห์ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวมงคล และได้รับของกำนัลจากญาติผู้ใหญ่ที่ถูกใจ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามเก้า เจ็ดเก้า ห้าสี่เก้า เก้าสี่เจ็ด หกแปดเก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้ดมดอกราตรี ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านที่ยังโสดจะพบคู่ครองรูปงาม ส่วนผู้ที่แต่งงานแล้วจะได้บุตรีที่น่ารัก เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า หกเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้า หกห้าเก้า แปดเก้าเจ็ด ท่านใดที่ฝันเห็นราหูอมจันทร์ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวตากอากาศด้วยความสดชื่น ธุรกิจการงานจะรุ่ร่วงสำเร็จไปด้วยดี และจะมีความเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าศูนย์ห้า ศูนย์หกหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ ท่านใดที่ฝันว่าตนเองเดินลอดราวตากผ้า หรือมุดลอดรั้วลวดหนาม ตามตำราทำนายทายทักว่าการงานที่ท่านคิดไว้จะประสบผลสำเร็จ แต่ท่านจะต้องอดทนและมีความพยายาม โชคจะตามมาภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์ห้า ท่านใดที่ฝันว่าตนเองร่ำรวยขึ้น หรือมีฐานะร่ำรวยกว่าเดิม ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับความเดือดร้อน มีความยุ่งยากในเรื่องการงาน หรือเกิดการเข้าใจผิดบาดหมางกับคนในครอบครัว ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านงดเสี่ยงโชคทุกชนิด ท่านใดที่ฝันเห็นรุ้งกินน้ำพาดเป็นทางชัดเจนบนท้องฟ้า หรือฝันเห็นรุ้งกินน้ำตามตำราทำนายทายทักว่าเป็นนิมิตที่ดีแก่ชีวิต ท่านจะได้รับเงินทองและมีชื่อเสียงที่ดียิ่งขึ้น เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าเก้า ท่านใดที่ฝันว่าได้นั่งเรือไปสู่มหาสมุทรอันกว้างขวาง หรือออกสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ ตามตรา ทำนายทายทักว่าท่านจะทำการใดให้เป็นผลสำเร็จ การเสี่ยงโชคก็จะได้ผลสมดังใจมุ่งหมาย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองสาม สองห้า ห้าสาม หนึ่งเก้าแปด สองสามห้า สองห้าหก สามห้าสาม ท่านใดที่ฝันว่าได้นั่งเรือแล้วบังเอิญเรือล่ม หรือนั่งเรือแล้ว เรือกำลังค่อยๆล่มลงกลางแม่น้ำ ตามตำราทำนายทายทักว่า การที่ท่านคิดทำไว้จะล้มเหลวหรือผิดหวัง ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ดวงของท่านไม่ค่อยจะดีนัก ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ภาวนา ทำบุญ ทำสมาธิ เข้าวัดเข้าวา ท่านใดที่ฝันว่าได้ลงแพหรือล่องแพไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดทุกข์หมดห่วง ท่านจะได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูงและญาติมิตรทางไกล โชคลาภจะตามมาภายหลัง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สองสอง หกหก เก้าเก้า หนึ่งหกเก้า สองหกเก้า สองเก้าเก้า หกสองสอง